จี่หอยทำละครับ เกิดก๋านจี่หอยเหมาะ <laughs> ถามอันมักก่อ หยังมามักหอยคะขาด บ่ใจ้มักครับ มันมีหยังย่าง <laughs> มันมีหยังย่าง ก็เลยเอาจับปูจับหอยมาย่างกิ๋นเนาะ กิ๋นไปอั้นน่ะ ค่ำมาก็บ่ฮู้อะหยังอะเนาะ มันเป๋นกิจวัตรประจ๋ำวันนั่น ดู หอยปะเลอน่ะ <laughs> กำเดียวก็ได้อะ <laughs> นั่น ดู เปิ้นจะ เปิ้นอัน ใผจะกิ๋นก็หยิบมาจี่คนเดียว จี่ใผจี่มัน อันนี้จะจี่ปูนี่
ไม่เกี่ยว จี่ก็
<laughs>
โคน โดน โดน
ตกปลาไม่ได้ปลา ตกปลาไม่ได้ปลา ได้แต่หอย จี่หอย <laughs> ทำไงได้ล่ะเนาะ กินอะไรก็ได้ที่มันกินแล้วมันอิ่มท้อง นี่ไม่อิ่มท้องหรอก มันเป็นกับแกล้ม <laughs> โอเคครับ แค่นี้ก่อน ดูบรรยากาศเด้อ นี่